สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่เหตุการณ์ในภาคที่ 3 นี้จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น1วันหลังจากที่แดรี่ถูกตัวประหลาดฆ่าตายเจ้าหน้าที่โพโฮได้ค้นเจอห่อศพหลายรายที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้บนหลังรถบรรทุกคันสีดำและเมื่อพวกเขาพยายามจะเข้าไปสำรวจมันเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งก็ถูกกลไกของรถเสียบเหล็กทะลุแขนจ่าเดวิดจึงสั่งให้ลูกน้องเอารถของคนร้ายไปจอดทิ้งเอาไว้ที่สุสานรถฝ้าของนายอำเภอแดนก็ได้เดินทางมาถึงพอดีนายอำเภอแดนได้ถามกับเดวิดว่าพวกเราสูญเสียคนไปเท่าไหร่จ่าเดวิดก็เลยบอกว่าเจ้าหน้าที่3รายรวมนักโทษอีกหนึ่งและรวมไปถึงเหยื่ออีกคนที่มีชื่อว่าแดรี่นายอำเภอได้ถามจ่าว่าเจอมันครั้งสุดท้ายที่ไหนแต่ยังไม่ทันที่จ่าจะได้ตอบอะไรก็ได้มีฉมวกพุ่งออกมาแทงรถเจ้าหน้าที่ซึ่งมันพุ่งออกมาจากท่อไอเสียของรถคนร้ายจะเห็นได้ว่ารถคันนี้ถูกดัดแปลงมาให้มีพิษสงรอบคันจ่าได้พานายอำเภอไปดูจุดสุดท้ายที่เขาได้เห็นตัวประหลาดซึ่งมันเป็นหน้าต่างชั้นบนของสถานีตำรวจลูกน้องของจ่าได้เข้ามาบอกกับนายอำเภอว่าเราพร้อมทำลายรถของคนร้ายแล้วนายอำเภอจึงได้บอกว่าห้ามทำลายไปโดยเด็ดขาดเพราะไม่แน่ว่ารถคันนั้นอาจจะมีเบาะแสของคนร้ายเบาะแสอย่างเดียวที่เรามีในตอนนี้อย่างโบสถ์ร้างได้ถูกคนร้ายย้อนกลับไปและจุดไฟเผาทางด้านของเจ้าหน้าที่แฟรงค์และเจ้าหน้าที่แรงที่กำลังขับรถของคนร้ายมุ่งหน้าไปที่สุสานรถนายอำเภอพยายามวิทยุติดต่อมาหาพวกเขาแต่ทว่าก็ดูเหมือนสัญญาณจะขัดข้องอยู่ๆตัวประหลาดก็โผล่ออกมาแล้วใช้ขวานสับหลังคารถจนทำให้เจ้าหน้าที่แฟรงค์ต้องเบรกรถอย่างกระทันหันพวกเขาได้ลงไปสังเกตการณ์ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นและได้พบกับตัวประหลาดที่พยายามจะขโมยรถของมันคืนเจ้าหน้าที่แรงได้จัดการวิทยุไปเพื่อขอกำลังเสริมก่อนที่เจ้าหน้าที่แฟรงค์จะบอกเขาว่าคนร้ายไม่ได้หนีไปแต่มันกำลังขับรถมุ่งหน้ามาทางนี้ตัวประหลาดที่บินมาด้วยความเร็วสูงและตะครุบตัวเจ้าหน้าที่แฟรงค์เจ้าหน้าที่แรงที่อยู่ในการตกใจจึงไม่กล้ายิงมันก่อนที่ตัวประหลาดจะโฉบเอาเจ้าหน้าที่แฟรงค์หายไปและมันจากไปพร้อมกับรถบรรทุกคันสีดำของมันนายอำเภอได้เล่าให้จ่าฟังว่าสิ่งที่เราตามล่าอยู่นี้มันจะตะเวนออกหาเหยื่อไปเรื่อยๆและไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งผมเคยเผชิญหน้ากับมันเมื่อ 23 ปีที่แล้วมันจำผมได้และผมก็รู้จักมันดีมันคือ Jeepers Creepers อสูรนักสะสมศพในตำนานที่บ้านของครอบครัวเคนนี่เหยื่อรายหนึ่งของมันเมื่อ 23 ปีก่อนเกเลนผู้เป็นแม่ของเคนนี่ได้นิมิตเห็นว่าลูกชายของเธอมาเข้าฝันและบอกว่ามันจะย้อนกลับมามันต้องการของบางอย่างที่เขาแอบไปฝังเอาไว้เคนนี่ได้บอกกับแม่ว่าช่วยปกป้องหลานสาวที่มีชื่อว่าเอ็ดดี้ให้ทีซึ่งเธอเป็นลูกของพี่สาวเคนนี่ที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเคนนี่ได้บอกกับแม่ว่าสาเหตุที่เขารู้เรื่องราวของมันเป็นเพราะว่าเขาถูกหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของมันเอ็ดดี้ได้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาแล้วมองเห็นยายที่กำลังนั่งร้องไห้เหมือนกับว่าเธอคุยกับใครก็ไม่รู้รุ่งเช้าวันต่อมาเอ็ดดี้ได้เข้ามาคุยกับยายที่เธอกำลังนั่งเหม่อลอยอยู่บนรถไถ เอ็ดดี้ได้บอกยายว่าเราจะต้องหาเงินมาใช้หนี้ยายจึงได้บอกเอ็ดดี้ว่างั้นเราต้องขายม้าแล้ว แต่ทว่าเอ็ดดี้ก็ไม่ยอมเพราะเธอผูกพันกับม้า ยายได้บอกให้เอ็ดดี้ออกไปนอกเมืองสักพัก โดยโกหกกับหลานว่าจะมีญาติของยายมาเยี่ยม ตอนนี้นายอำเภอกับจ่ากำลังถกเถียงกันว่าจะทำยังไงต่อไป ซึ่งนายอำเภอก็ยืนยันว่าพวกเราต้องรวบรวมคนมาล่ามัน แต่จ่าก็บอกว่าเราเป็นผู้พิทักษ์กฎหมายเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ เราจะต้องตามจับตัวคนร้ายมาลงโทษไม่ใช่ฆ่ามันนายอำเภอก็เลยบอกจ่าว่าคุณไม่มีปัญญาฆ่ามันหรอกจ่าจะได้บอกนายอำเภอว่าไม่มีใครในเมืองนี้ยิงปืนแม่นเท่าเขา หลังจากนั้นจ่าก็ได้โชว์ให้นายอำเภอดูอาวุธลับของเขา ซึ่งมันเป็นปืนกลวาลแคนที่สามารถรัวกระสุนได้ 6,000 นัดต่อ1นาที ลูกน้องที่มีชื่อว่าไม้ได้บอกกับหัวหน้าว่า ไม่มีอะไรที่เจ้านี่จริงๆแล้วไม่แหลก ต่อให้มันเป็นอสุรกายก็ตามทีนายอำเภอได้เตือนสติจ่าว่ามันคือตัวอันตราย ถ้าหากว่าคุณไม่ฆ่ามันจะต้องมีคนตายเพิ่มอีกเป็นจำนวนมาก ในเวลาต่อมาเอ็ดดี้ได้แวะไปบ้านเพื่อนสนิทของเธอที่มีชื่อว่าเกรซี่ ซึ่งเธออาศัยอยู่กับพ่อและแม่และพี่ชายเจ้าปัญหาที่มีชื่อว่าเคิร์ก เคิร์กกำลังถูกครอบครัวต่อว่าที่ขังกระต่ายเอาไว้ทรมาน แต่เคิร์กก็เถียงครอบครัวว่ามันก็แค่สัตว์โง่ๆตัวหนึ่ง เขาจูบลาแม่และขับรถกระบะบรรทุกมอเตอร์ไซค์ออกไปหาเพื่อน เอ็ดดี้จึงได้ขอตัวจากเพื่อนไปซื้อของที่ร้านค้า ซึ่งที่นั่นเป็นร้านของครอบครัวบัดดี้หนุ่มที่เธอชอบ ในขณะที่เคิร์กกำลังขี่มอเตอร์ไซค์วิบากเล่นกับเพื่อน พวกเขาได้ขี่มาเจอเข้ากับรถบรรทุกของตัวประหลาด ที่มีป้ายทะเบียนเขียนเอาไว้ว่ากูจะกินหัวมึง เคิร์กจึงเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับตำนานตัวประหลาดเมื่อ 23 ปีก่อน ก่อนที่เขาจะพูดทิ้งท้ายว่าแม่งก็แค่เรื่องหลอกเด็ก เพื่อนคนหนึ่งจำความได้ว่าก่อนที่มันจะฆ่าเหยื่อคนโปรดของมัน มันจะฮัมเพลงประจำตัวที่มีชื่อเพลงว่า Jeepers Creepers เคิร์กได้ลองเข้าไปนั่งในส่วนของคนขับ โดยมีเพื่อนอีกคนหนึ่งของเขายืนฉี่ใส่หน้ารถ ทันทีที่ได้ยินเสียงอีการ้อง พวกเขาจึงได้รีบชักชวนกันกลับทันที แต่ทว่าเพื่อนของเคิร์กนั้นก็ไม่ยอมกลับ เขาอยากรู้ว่าในรถบรรทุกคันนั้นเก็บอะไรเอาไว้ เคิร์กจึงได้ตัดสินใจทุบท้ายรถจนประตูเปิดออก พวกวัยรุ่นที่เจอเข้ากับห่อศพที่ซ่อนอยู่ด้านหลัง ก่อนที่กรงเหล็กจะเลื่อนลงมาจนเกือบงับมือพวกเขา พวกวัยรุ่นที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้พากันขี่มอเตอร์ไซค์หนี ก่อนที่เคิร์กที่รั้งท้ายจะถูกฉมวกแทงจนตกรถ ทางด้านของบัดดี้เขาได้มองเห็นเอ็ดดี้ที่เดินหัวเสีย เพราะว่าพ่อและแม่ของเขาไม่ยอมให้เธอเซ็นค่าฟางสลับม้า บัดดี้ได้จัดการจ่ายเงินค่าฟางให้กับเอ็ดดี้ เพราะรู้ว่าเอ็ดดี้นั้นรักม้าเหมือนกับลูกในไส้ พ่อได้เตือนบัดดี้ว่าพ่อไม่อยากให้เขาเข้าไปยุ่งกับครอบครัวของเอ็ดดี้ แต่ทว่าลูกชายก็ไม่ยอมฟังและขับรถเอาฟางแพ้เอ็ดดี้ ฟากพรรคพวกของเคิร์กก็ได้ย้อนกลับมา เพื่อช่วยกันดึงขาของเคิร์กให้ออกมาจากฉมวก ก่อนที่พวกเขาจะได้ยินเสียงกระพือปีกของตัวอะไรบางอย่าง ฉมวกได้ถูกสาวกลับไปที่รถและลากตัวของเคิร์กไปด้วย เพื่อนคนหนึ่งของเคิร์กได้ขับรถหนีไป เคิร์กจึงบอกให้เพื่อนที่เหลือรีบโทรแจ้งตำรวจ แต่ยังไม่ทันที่จะได้กดโทร ร่างของเจ้าหน้าที่แฟรงก์ก็ร่วงลงมาจากบนฟ้าพร้อมกับตัวประหลาดที่บินตามลงมา มันได้เปิดหลังรถและอาวุธหลาออกมา ก่อนที่จะปามันใส่เพื่อนของเคิร์กสองคนจนตายคาต้นไม้ ในขณะที่ยืนคุยกันและให้อาหารม้าในโรงนา บัดดี้ก็สังเกตเห็นยายของเอ็ดดี้ขุดอะไรบางอย่างอย่างบ้าคลั่ง เอ็ดดี้จึงบอกให้บัดดี้กลับไปที่ร้านก่อนเดี๋ยวเธอจะตามไปพบ แต่ทว่าบัดดี้ก็บอกเธอว่าเขามีงานที่ต้องไปส่งลูกค้าอีกฟาร์ม ก่อนที่บัดดี้นั้นจะชักชวนเอ็ดดี้ไปด้วยกัน ซึ่งเธอก็ตอบตกลง หลังจัดการกับเคิร์กเรียบร้อยแล้ว ตัวประหลาดก็โมโหสุดขีดที่รถของมันถูกฉี่ใส่ และคนที่ฉี่ก็ยังไม่ตายและขับมอเตอร์ไซค์หนีไป เพื่อนของเคิร์กที่ขับมอเตอร์ไซค์มาจนได้พบเข้ากับนายอำเภอ แต่ทว่าเขาก็ถูกตัวประหลาดบินโฉบตัวไป ก่อนหน้าที่จะได้ขอความช่วยเหลือจากนายอำเภอ นายอำเภอกับจ่าได้มุ่งหน้าไปที่บ้านของยาย เขาเล่าให้จ่าฟังว่าเขารู้จักเกเลนมาตั้งแต่ 23 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นลูกชายของเธอที่มีชื่อว่าเคนนี่ได้หายตัวไป เขาถูกใครบางคนลักพาตัวไปพร้อมกับคู่เดทของเขา ก่อนที่พวกนายอำเภอจะได้รู้ความจริงว่า จริง ๆ แล้วฆาตกรมันไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็น Jeepers Creepers พวกเขาจะได้รวมกลุ่มกับเกเลนและออกล่า Jeepers Creepers สุดท้ายแล้วพวกเราก็ได้เผชิญหน้ากับมัน แต่ก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ จนกระทั่งมันหายไปจำศีลเป็นเวลา 23 ปี สิ่งที่เกเลนขุดขึ้นมาได้นั้นก็คือมือเหี่ยวๆ ซึ่งมันได้ยกตัวของเกเลนให้ลอยขึ้น ก่อนที่จะทำให้เธอเห็นนิมิตฟากของบัดดี้กับเอ็ดดี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่ฟาร์มของลูกค้า พวกเขารู้สึกประหลาดใจที่ได้เห็นฝูงม้าพากันวิ่งแตกตื่น เจ้าของฟาร์มที่ซ่อนตัวอยู่ใต้แท้งที่บอกพวกเขาว่า ให้รีบไปจากที่นี่แล้วแจ้งนายอำเภอซะ เจ้าของฟาร์มได้เตือนทั้งคู่ว่ามันอยู่บนฟ้าระวังตัวเอาไว้ บัดดี้จึงสั่งให้เอ็ดดี้ขึ้นรถและล็อกประตูทันที แต่ทว่ารถของพวกเขาก็สตาร์ทไม่ติด บัดดี้จึงได้โทรไปถามเจ้าของบ้านว่าคุณมีอาวุธไหม เจ้าของบ้านก็เลยบอกบัดดี้ว่าเขามีปืนอยู่ที่โรงนา เจ้าของฟาร์มได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ตัวประหลาดบุกเข้ามาโจมตีพวกเขา ก่อนที่ตัวประหลาดจะฆ่าคนต่อหน้าต่อตาทั้งคู่ พวกเขาพากันหมอบลงจนตัวประหลาดหายไป หลังจากนั้นบัดดี้ก็พยายามสตาร์ทรถ ตัวประหลาดได้โผล่มายืนข้างๆรถของเขา และดูเหมือนว่ามันจะพอใจเอ็ดดี้เป็นพิเศษ มันได้จัดการพังกระจกและโฉบเอาเอ็ดดี้หายไป พวกนายอำเภอได้เดินทางมาถึงบ้านของยาย ยายจึงได้ถามพวกเขาว่าอาวุธหนักมาหรือเปล่า ยายได้เล่าให้พวกเขาฟังว่าในคืนก่อนที่เคนนี่จะเสียชีวิต เขาได้เจอเข้ากับตัวประหลาดที่ได้รับบาดเจ็บ มือของมันขาดและตกมาจากฟากฟ้า เคนนี่จึงได้จัดการเอามือของมันไปซ่อนไว้ในโรงนา เขาใช้ปืนยิงมือของมันและฝังดินกลบเอาไว้ และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเคนนี่ถึงถูกมันฆ่าตาย เกเลนได้บอกพวกเขาว่าเธอขุดมือของมันขึ้นมาแล้ว และเธอนำไปใส่ไว้ในไห เดวิดจึงได้บอกเธอว่าเขาขอดูหน่อย เกเลนจึงได้เตือนจ่าว่าใครก็ตามที่แตะมือของมัน จะทำให้เห็นนิมิตที่เชื่อมต่อกับมัน จ่าเดวิดจึงได้ตกใจเมื่อได้เห็นมือขยับได้ บัดดี้ได้ขับรถกลับมาที่ร้านของเขา จนทำให้ครอบครัวตกใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ตัวประหลาดได้เอาตัวของเอ็ดดี้มาทิ้งเอาไว้กับเหยื่ออีกคน เธอจึงได้พยายามแก้มัดตัวเองออกมาจากห่อศพ ทางด้านนายอำเภอกับจ่าก็ได้ตกลงกันว่า พวกเขาจะต้องจับมือของตัวประหลาดเพื่อดูนิมิตว่ามันอยู่ที่ไหน ก่อนที่พวกตำรวจกับอาวุธหนักจะตามมาสมทบพวกเขา ที่หลังรถของตัวประหลาดเอ็ดดี้ได้แก้ผ้าตัวเองได้สำเร็จ แล้วจัดการฉีกห่อศพให้กับเหยื่ออีกราย ปรากฏว่าข้างในนั้นก็คือเคิร์กที่ได้รับบาดเจ็บแต่ยังไม่ตาย เอ็ดดี้ได้บอกกับเคิร์กว่ารีบหนีกันเถอะ แต่เคิร์กก็เตือนเธอว่ารถคันนี้เต็มไปด้วยกับดัก เขาบอกให้เอ็ดดี้ไปดูกลไกเปิดประตูที่หน้ารถ เอ็ดดี้จึงได้ลองดึงโซ่ดูปรากฏว่าเป็นเสียงหวูด เคิร์กจึงได้ลองจับบานประตูอีกด้าน ก่อนที่เขาจะถูกกลไกของเบาะเสียบเหล็กทะลุหัว ที่บ้านของเกเลนเจ้าหน้าที่ได้ลองเทไหออกดู และปล่อยให้นายอำเภอเอามือประกบเข้ากับตัวประหลาด ร่างของนายอำเภอที่ถูกดึงตัวขึ้นก่อนที่เขาจะชักตาตั้ง จ่าจึงได้รีบเข้ามาดูอาการของนายอำเภอ เอ็ดดี้ได้พยายามกระแทกที่หลังรถเพื่อหาทางออก ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงตัวประหลาดที่ย้อนกลับมา เอ็ดดี้จึงได้ตัดสินใจเข้าไปซ่อนในหอศพตามเดิม ทางด้านของจ่าและนายอำเภอก็ได้รับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย พวกเขาจึงสั่งให้ลูกน้องรีบมุ่งหน้าไปทันที นายอำเภอได้บอกให้ลูกน้องไม่ต้องเปิดไซเรน และเดินทางไปยังที่หมายแบบเงียบๆ เพื่อรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ ส่วนคนที่โทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายก็คือพ่อของบัดดี้ บัดดี้ยังคงโทษตัวเองที่ปล่อยให้ตัวประหลาดโฉบเอ็ดดี้ไปต่อหน้าต่อตาของเขา พ่อได้บอกให้ลูกชายใจเย็นเอาไว้ เดี๋ยวตำรวจจะช่วยจัดการกับเรื่องนี้เอง แต่ทว่าบัดดี้ก็ไม่ยอมฟังและแอบขโมยรถหนีออกไป ที่ภายในรถนายอำเภอได้เล่าให้จ่าฟังเกี่ยวกับนิมิต ว่าไอ้ตัวประหลาดตัวนี้มีชีวิตอยู่มานานหลายพันปีแล้ว เมื่อก่อนนี้มันทรงพลังและตัวใหญ่กว่านี้มาก มันไม่ได้แข็งแกร่งแต่ร่างกายแต่คล้ายกับมีอาคมด้วย เท่าที่รู้มาคือมันไม่เคยตายและสามารถคืนชีพได้เรื่อยๆ ไม่นานพวกเขาก็ได้ปะทะเข้ากับรถของตัวประหลาด นายอำเภอจึงบอกให้จ่ายิงใส่ยางของมัน แต่ไม่ว่าจะยิงยังไงกระสุนก็เด้งกลับออกมาทั้งหมด รถของคนร้ายได้ปล่อยระเบิดมาตามทาง นายอำเภอจึงได้จัดการหักลบระเบิด แต่ทว่าระเบิดพวกนั้นกลับวิ่งไล่ตามรถมาจ่าจึงได้ตัดสินใจยิงปืนใส่พวกมันจนระเบิด นายอำเภอได้มองเห็นรถเจ้าหน้าที่ไม้ขับสวนมาพร้อมกับปืนกล เขาจึงได้วิทยุไปบอกว่าห้ามยิงใส่รถ แต่ทว่าก็สายเกินไปเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ยินคำเตือน พวกเขาได้ลั่นปืนกลใส่รถของตัวประหลาด ก่อนที่จะถูกกระสุนกระเด้งกลับใส่ตัวเองจนตาย ตัวประหลาดได้ปล่อยระเบิดออกมาอีกรอบ จนทำให้รถของนายอำเภอกระเด็นตกข้างทาง โชคยังดีที่นายอำเภอกับจ่ายังไม่ตาย แต่ทว่าตัวประหลาดก็ตามมาปิดบัญชีพวกเขา จ่าได้คว้าปืนจากนายอำเภอแล้วหมอบลงเตรียมต่อสู้ นายอำเภอได้เตือนจ่าว่าสิ่งที่ทำให้มันแข็งแกร่งก็คือความกลัว จ่าได้ลั่นไกใส่ตัวประหลาดจนหมวกปลิว ก่อนที่มันจะปาดาวกระจายมาใส่ปืนของเขา มันได้แกว่งขวานเดินดุ่มๆเข้าไปหาจ่านายอำเภอจึงได้ร้องทักมันว่ามาหากูนี่ ตัวประหลาดจำได้ทันทีว่านายอำเภอคือใคร มันจึงได้เปลี่ยนเป้าหมายจากจ่ามาเป็นนายอำเภอแทน นายอำเภอกับตัวประหลาดได้ดวลกันตัวต่อตัว เขาได้ระดมยิงใส่มันจนร่างกระจาย ส่วนตัวประหลาดก็ปาขวานเข้าใส่ร่างของนายอำเภอ ตัวประหลาดที่ยังไม่ตายได้ดึงขวานออกมาจากหน้านายอำเภอ แล้วมุ่งหน้ามาทางจ่าที่เป็นเหยื่อรายต่อไป จ่าจึงได้ตัดสินใจวิ่งหนีเอาชีวิตรอดโดยการวิ่งหนีเข้าป่าไป ตกดึกคืนนั้นเกเลนได้เอามือของตัวประหลาดมาตอกใส่ป้ายหลุมศพของลูกชาย เธอรอมันย้อนกลับมาเพื่อที่จะจัดการกับมันที่โรงนา วิญญาณของลูกชายได้มาบอกเธอว่าตัวประหลาดได้ตัวของเอ็ดดี้ไปแล้ว เกเลนจึงได้ตัดสินใจที่จะออกมาตามหาหลานสาว เธอได้เจอเข้ากับรถของบัดดี้ ยายจึงได้ถามบัดดี้ว่าเอ็ดดี้อยู่ที่ไหน ฟากของตัวประหลาดก็ได้ย้อนกลับมาที่รถของมัน มันได้เจอเข้ากับเอ็ดดี้ที่ยังไม่ตาย เอ็ดดี้ได้พยายามล่อตัวประหลาดไปที่กับดักที่เคิร์กถูกฆ่าตาย ซึ่งตัวประหลาดก็ถูกเหล็กแหลมแทงเสียบทะลุหัว เอ็ดดี้จึงใช้จังหวะนั้นรีบหนีออกมาจากรถ ตัวประหลาดได้กระชากตัวออกมาจากกับดัก และพยายามไล่ตามเอ็ดดี้ไป แต่ก็ถูกกับดักของตัวเองรั้งเอาไว้ มันจึงได้ปาดาวกระจายและพุ่งเหลาใส่เธอ โชคยังดีที่มันปักเข้าไปแค่แจ็คเก็ตเท่านั้น หลังจากนั้นตัวประหลาดก็ใช้ขวานตามไล่ล่าเอ็ดดี้ ในจังหวะนั้นก็มีรถบรรทุกคันใหญ่พุ่งเข้ามาชนมัน โดยคนที่ขับรถก็คือพ่อของเคิร์ก เขาได้รีบโทรไปแจ้งตำรวจว่าเขาจับคนร้ายได้แล้ว ก่อนที่พ่อของเคิร์กจะถูกตัวประหลาดจับกินเพื่อซ่อมแซมร่างกาย ตัวประหลาดได้ไล่ตามเอ็ดดี้จนมาถึงโรงนาของเกเลน ก่อนที่มันจะได้พบกับมือของตัวเองที่อยู่บนป้ายหลุมศพ ป้ายหลุมศพที่เขียนบอกมันเอาไว้ว่า พวกเรารู้แล้วว่าแกคือตัวอะไร และเราจะกำจัดแกได้อย่างแน่นอน ตัวประหลาดที่โกรธแค้นจึงได้จัดการทำลายมือของตัวเอง ก่อนที่มันจะกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บใจ และทำให้พวกอีกาตกลงมาตายกันเป็นเบือ เอ็ดดี้ได้ซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าจนกระทั่งถึงรุ่งเช้า เธอได้เห็นรถที่ขับผ่านมาปรากฏว่าเป็นยายกับบัดดี้ ครอบครัวของเกซี่เพื่อนสนิทของเอ็ดดี้ได้จัดการปล่อยกระต่ายทั้งหมดที่เคิร์กขังเอาไว้ ส่วนจ่าเดวิดก็ระลึกถึงนายอำเภอแดนเพื่อนรักของเขาที่สละชีวิต วันนี้คือวันที่ 23 ที่ตัวประหลาดจะออกล่า บัดดี้ได้มาจูบลาเอ็ดดี้ก่อนที่เขาจะเดินทางไปแข่งบาสเกตบอล ซึ่งรถบัสคันนี้เป็นคันเดียวกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคที่ 2 หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น 23 ปีต่อมา ทิศพี่สาวของแดรี่ก็ได้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับการหายตัวไป เธอได้จัดตั้งทีมนักล่าขึ้นมา และเตรียมพร้อมรับมือกับ Jeepers Creepers อีกครั้ง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ อย่างที่คำโบราณว่าไว้ ถ้าจะตีเหล็กต้องตีตอนร้อนๆ เพราะนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของหนังที่ไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่สองภาคแรกของมันทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งตื่นเต้นน่ากลัวและทำรายได้ถล่มทลาย แต่ทว่าผู้กำกับนั้นกลับไม่สนใจที่จะต่อยอด และปล่อยให้เวลาล่วงเลยผ่านไปถึง 14 ปีเต็มๆ กว่าที่ภาคนี้จะถูกสร้างต่อออกมาก็เรียกได้ว่านานมากๆ แถมยังหมดมุกหมดไอเดีย เหมือนกับว่าภาคนี้ทั้งภาคมาขายรถของตัวประหลาดมากกว่า ซึ่งแน่นอนว่าภาคนี้นั้นไม่ประสบความสำเร็จและเจ๊งสนิท ทั้งๆที่ตัวหนังยังเก็บงำความลับเกี่ยวกับ Jeepers Creepers เอาไว้มากมาย สำหรับคนดูอย่างเราๆต้องมาลุ้นกันครับว่า จะมีภาคต่อจากนี้อีกไหม หรือถ้าเป็นไปได้แบบเวอร์ที่สุดเลยก็คือว่า อาจจะมีผู้กำกับคนไหนสักคนที่หยิบภาพยนตร์เรื่องนี้มารีเมค และเราอาจจะได้เห็น Jeepers Creepers เวอร์ชันใหม่ ที่โหดกว่าน่ากลัวกว่า ออกมาโลดแล่นในภาพยนตร์สยองขวัญอีกครั้งครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Jeepers Creepers 3